สวัสดีครับสวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนที่พี่ท่านในชุดรอบเช้าของเรานะครับมาแล้วครับพี่นะครับสำหรับในเช้านี้นะพี่นะตื่นเต้นอีกเช่นเคยนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ของเรานะครับก็สดใสอีกเช่นเคยนะครับราคาเริ่มต้นสามร้อยบาทนะครับเอาแบบว่ารัวๆไปเลยดีกว่าพี่นะครับใช้คำนี้เลยดีกว่าพี่นะครับแบบรัวๆไปเลยดีกว่านะครับชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนพี่โทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับวันนี้ทางช็อตเด็ดเพื่อนของเรานี่ในชุดรอบเช้าของเรามีอะไรบ้างนะพี่นะครับมาเริ่มแล้วกันพี่ ขออนุญาตจัดที่ก่อนนะครับขออนุญาตจัดที่ก่อน รายการแรก นะรายการแรกเป็นองค์นี้เลยพี่ หลวงพ่อโสธรอันนี้ปีศูนย์เก้านะเนื้อดูง่ายพี่ เห็นไหมนะครับเนื้อดูง่ายๆได้เดิมๆเลยพี่ หลวงพ่อโสธร นี่ ศูนย์เก้า นะครับศูนย์เก้าเอา เอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็ เอ่อเป็นอันนี้เป็นเม็ดนะครับเขาว่าเป็นเม็ดของเขาเรียกคล้ายๆเม็ดสีผึ้งไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะนะครับเรียงกันอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในกรอบพี่เก้าเม็ดนะครับเรียงอยู่ในกรอบเลยพี่เก้าเม็ดนะครับ น่าจะเป็นของหลวงพ่อตาบนะหลวงพ่อทาบเออวัดกระบอกขึ้นพึ่ง เอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับอันไหนที่พอจะแบ่งให้ได้นะพี่นาครับเดี๋ยวเราแบ่งให้เลยนะครับในชุดเช้าๆของเรานะครับไปกันต่อครับพี่นะครับเอ่อสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นเม็ดนะพี่นาครับเป็นเม็ดเมฆสิทธิ์ครับพี่ มีรอยจานด้วยพี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นรอยจานไหม เห็นรอยจานไหมพี่นี่ครับเห็นรอยจานไหมครับ พี่พี่จ๋าพี่พี่เห็นกันไหมครับนี่รอยจานรอบลูกเลย นะครับลูกอมเมฆสิทธิ์ครับพี่นะครับหลวงพ่อทับวัดอนง เอาห้าร้อย นะลูกนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับ อ่าห้าร้อยแล้วก็สมเด็จครับพี่สมเด็จองค์นี้สวยมากนะครับสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้จะมีอ่าการปิดทองร่องชาติ นะครับอ่าการปิดทองนะครับร่องชาติ เห็นไหมพี่น้ำเนื้อพระเดิมๆพิมพ์สวยมากครับพี่นะครับเจ้าของเขาไปหาตลับอะไรใส่ไว้ไม่รู้นะนะครับตลับเราไม่สนพี่เราสนที่เนื้อพระนะครับอ่าเราสนที่เนื้อพระเลยพี่นะเนื้อพระเขาโอ้โหสุดยอดจริง เอางี้ราคาแบ่งนะ สามร้อยบาทนะครับอ่าจะมีชาติแดงๆติดด้วยนะเอาสามร้อย ไม่แรงนะครับผมบอกแล้วไม่แรงอย่างที่คิดนะครับอ่าองค์ต่อไปครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อกันนะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหน้ากากทองพี่พ่อกันวัดพญาตนะครับผมไม่มั่นใจว่าสร้างปีไหนนะนะครับ มีหน้ากากทองแปะอยู่พี่ พ่อกันเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็ไปได้สิงมาตัวนึงครับพี่ นี่กล่องค้ากล่องนะมีสององค์ไหมเนี่ย สิงตะปบเหยื่อ นะครับสิงตะปบเหยื่อพี่มีรอยจานด้วยนะดูดูความเก่าเนี่ย เห็นไหมมีรอยจานด้วยนะ สิงห์ตะปบเหยื่อหูฉ่ำมากพี่ สิงห์ตะปบเหยื่อสามร้อย สามร้อยบาทนะครับค้ากล่องเลยผมให้เลยพี่นะครับผมบอกแล้วโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับให้อย่างเดียวนะครับอ่ะให้อย่างเดียวไม่เหลียวแลใครนะครับ ไปกันต่อนะครับอ่าไปกันต่อกับพี่นะครับกับพระกิ่งองค์นี้ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อตัดวัดชายนาครับพี่ พระกิ่งนะยาขัดแดงเดิมๆเลยยาแดงเห็นไหมตามซอกวชนพี่วัดชายนานะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อตัดวัดชายนา ส่วนมากเราเจอเหรียญนะพี่นะพระกิ่งไม่ค่อยได้เจอเอาสามร้อยบาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาแบ่งกันนี้นะครับสามร้อย อ่าสามร้อยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะครับพี่ แช่น้ำมนต์ พี่ดูคาบเดี๋ยวแช่น้ำมนต์นะ นี่ดูนิ้วเนี่ย นิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่อง แน่มานิ้วเป็นนิ้วร่องเป็นร่องครับพี่แนวแช่น้ำมนต์หลวงปู่โตนะครับเขาใส่กรอบไมคอนไปนะ ดูดิพี่นะครับหนึบหนับมากอ่าหนึบหนับมากเอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นพ่อบ้านแหลม โอ้ยนี่เก่าจริงพี่ดูดิ พ่อบ้านแหลม เห็นไหมพ่อบ้านแหลมนะ สามร้อย นะครับอ่าพ่อบ้านแหลมเอาสามร้อยบาทนะครับพ่อบ้านแหลมสามร้อยนะครับแล้วก็อ่ากรอบนี้นะพี่นัทนะครับก็จะเป็นเนี่ยเขาใส่มาเขาเลี่ยมไว้แบบ สามารถขยับได้นะนะครับแกะออกได้พี่เขาเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับเป็นเอ่อวัดระฆังพี่นะพิมพ์เส้นได้สวยมาก ผมชื่นชอบเนื้อพระมากเลยพี่ ดูดิ หนึกนุ่ม เห็นไหมหนึกนุ่มคาบทองบางๆพี่นะเป็นพิมพ์เส้นได้เนื้อดูดิ ดูมวลสารในเนื้อได้เลยพี่ นี่ดูด้านหลังเนี่ย คาบรักคาบทองก็ยังมีแบบว่าประปรายพี่นะนับทั่วองค์พระนะครับก็จะมีใช้คำว่าประปรายดีกว่าทั่วองค์พระพี่ เส้นได้แนวเส้นได้สามร้อย นะครับเส้นได้ไปสามร้อยบาทนะครับถือว่าแบ่งปันกันพี่นะครับราคาเบาๆนับในชุดรอบเช้านะครับเอ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับอีกหนึ่งองค์เมื่อวานนี้มีหนึ่งองค์แล้ววันนี้หนึ่งองค์ก็พี่หมดแล้วนะดูดูเขาเรียกมาดิ เห็นไหมท้าวเวสสุวรรณนะอันนี้ยังไงก็วัดสุทัศน์ครับพี่นะวัดสุทัศน์แบบทั้งใจดูดิดูเนื้อดิ เห็นไหมท้าวเวสสุวรรณเนี่ยพี่วัดสุทัศน์ เอาห้าร้อยบาทนะครับเอาราคาเดิมครับพี่ อีกหนึ่งองค์นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทแล้วก็ลีลาเม็ดขนุนครับพี่โหเม็ดนี้สวยจริงเก่าจริงธรรมชาติจริงครับพี่นะครับพระลีลาเม็ดขนุน เห็นไหมพี่ แกร่งแห้งเก่า ลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับโหเม็ดขนุนนี้เม็ดดูง่ายดีนะครับเออดูง่ายดีพี่นี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับ เอ่อแล้วก็สมเด็จอันนี้นะครับองค์นี้จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะไกเซอร์ นี่ผมค่อยๆไล่ดูเนี่ย ไกเซอร์ นี่พี่ดูมวลสารเนี่ย นะครับสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์พี่ ไกเซอร์เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสมเด็จไกเซอร์นะสามร้อย ไกเซอร์ไปสามร้อยไปได้ตะกรุดมาดอกนึงครับพี่นะครับอันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่สุข นะครับลายลายตะเข้ขบฟันนะ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพี่เก่าจริงดูเนื้อดิ ถ้าแบบนี้ไม่เอาไม่มีอีกแล้วพี่เนี่ยดูความเก่าเนี่ย นะผมมาจัดในราคาโปรโมชั่นช่วงเช้านะผมเพิ่งได้มานะครับผมมาเลยมาจัดโปรโมชั่นช่วงเช้าให้นะครับดูความเก่าแล้วกันพี่นะครับดอกนี้ยังไงต้องข้ามพันอยู่แล้ว นะครับไม่มีแน่พี่หลักร้อยนะครับดอกแบบนี้นะนะครับตะกั่วแบบถึงๆแบบนี้นะไม่มีแน่นอนพี่หลักร้อยอ่ะ เอาห้าร้อยบาทนะครับแบ่งให้พี่ตะกรุดปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะ ราคาห้าร้อยนะครับแบ่งสุดๆเลยพี่วันนี้นะครับในเช้านี้นะ เราก็จะมีอ่านี่เป็นหนุมาน นี่พี่ นี่ครับอันนี้ไม่ต้องอะไรมากมายนะให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมหมดเลยอะ เห็นไหม นี่พี่หลังรอยนิ้วมือเดิมๆ เอา เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็นะครับค่อยๆขยับไปนี่ครับพี่กุมารดูดลก อันนี้เป็นงอแกะนะกุมารดูดลกก็พี่หลวงพ่อแช่ม กุมารดูดลกนะครับหลวงพ่อแช่ม เอาห้าร้อยบาทนะครับกุมารดูดลก นะครับอันนี้จะเป็นวัดระเวพี่นะครับหลวงพ่อหมาวัดระเว เก่าจริง เห็นไหมเก่าจริง เอา เอาไปห้าร้อยนะครับอันนี้สายนครราชสีมาพี่นะครับหลวงพ่อหมาวัดละเวนะครับก็อาจจะเป็นพระพื้นที่นะครับพื้นที่ท่านใดก็รู้ที่ก็จัดไปครับพี่นะครับรู้ที่ก็จัดไปครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับมีรอยแต่งแบบเบาๆด้วยนะเห็นไหม เนื้อเขียวปีเลย นะครับเออเนื้อเขียวปึ๊ดเลยพี่ตรงนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่พี่นะบางคานแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ เก้าร้อยนะครับองค์นี้จะเป็น เอ่อเป็นพระสังฆจายครับพี่นะครับน่าจะเป็นของ เอ่อหลวงพ่ออะไรนะ พ่อท่านแก่นในวัดทุ่งหล่อ นี่ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับพิมพ์พระรอด นะครับเป็นหน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่พิมพ์พระรอด สวยนะ ดูดิ เนี่ย เอา สามร้อย นะครับอ่าสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะครับขี่เม่น นะครับหลวงพ่อปานนะพี่นะนะครับขี่เม่น เนี่ยอุดเดิมๆนี่นะครับหลวงพ่อปานขี่เม่นนะ เอ่อขี่เม่นเอา เอาห้าร้อยนะไม่เอาห้าร้อยบาทนะครับขี่เม่น นะครับอ่าขี่เม่นแล้วก็นะครับอันนี้จะเป็นแหวนนะครับอ่าจริงๆเป็นแหวนเขาเรียกว่าแหวนพิรอด นะครับเป็นแหวนพิรอดเก่าๆเลยพี่อันนี้เก่าจริง นะครับไม่ใช่แบบทั่วๆไปที่พี่ได้พบเจอ เนี่ย นี่ดูเนี่ยดูรอยลั่นเนี่ย แหวนพิรอด นะครับใครที่ชื่นชอบเครื่องรางผมว่าอันนี้ถูกใจแน่นอนนะครับเออชิ้นนี้ถูกใจแน่นอนสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเล่นเครื่องรางนะ สุดๆพี่ สุดๆครับพี่เอา เก้าร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นปากน้ำนี่เนื้อสวยพี่เห็นไหมแล็กเดิมๆ ปากน้ำนะ ปากน้ำเอาสามร้อยบาทนะครับ ปากน้ำสามร้อยนะครับแล้วก็ เอ่ออันนี้พระชัยนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อสุดครับพี่ เนื้อสวยมากเห็นไหมดูเนื้อรอยหล่อธรรมชาตินะครับพี่ลองดูนะเนื้อรอยหล่อและธรรมชาติ พ่อสุด พ่อสุดเอา เอาห้าร้อยนะพ่อสุด พ่อสุดห้าร้อยแล้วก็มีสองเหรียญนี่จะเป็นเอ่อเหรียญของหลวงปู่ทวดครับพี่ นี่แท้ดูง่ายนะครับสองเหรียญเลยนะอ่าศูนย์สามนะครับ สิทธิ์แท้แต้นะครับอันนี้เป็นปีศูนย์สามปีลึกสองเหรียญเลย นะครับเป็นปีลึกสองเหรียญเลยพี่เอาเหรียญละห้าร้อย เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับดูง่ายพี่นะครับคล้ายๆเม็ดแตงอ่ะนะครับปีศูนย์สามนะ นี่ครับเอาเหรียญละห้าร้อยนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญละห้าร้อยบาทแล้วก็เราก็ไปกันต่อกับพี่นะครับกับองค์ต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ย เหรียญหล่อนะครับอาจจะเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยไหม เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ นี้น่าจะเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์นะ เนี่ย เอา สามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ เนี่ยพี่ยังดูดิอันนี้จะเป็นไม้นะ อันนี้เป็นไม้อ่ะจะเป็นของหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่ ไม้เก่าจริงดูดิ เนี่ยครับเป็นของหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่พ่อเงินไม้แกะนะ เนี่ยรอยจานเดิมนะ นะครับพ่อเงินไม้แกะ รอยจานเดิมเลยพี่ เอาห้าร้อยบาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าหลวงพ่อเดิม นี่พี่ดูเนื้อดินะครับหลวงพ่อเดิมครับพี่น่าจะเป็นทางโซนหลวงพ่อน้อยสร้างนะ โอ้นี่ดูง่ายดีพี่ ดูดิ เนี่ย ชัดๆพี่นะครับเห็นไหม อันนี้ดูง่ายดีพี่น่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะ เห็นไหมหลังหูยังมีเส้นแตกเลยวิ่ง อันนี้ดูง่ายจริงนี่ดูรอยจานเนี่ยจานน้อยๆนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับเอ่ออันนี้ลีลาย่องแนวลีลาย่องกำแพงเพชร นี่เนื้อเนื้อซุ้มกอเลยพี่ นะครับนี่เนื้อมาตรฐานเขาเลยนะ เอา เอาห้าร้อยนะครับ ซุ้มกอ เห็นไหมโซนเนื้อเดียวกันเลยเห็นไหมผมเล่นให้ดูเลยพี่นะต่อเนื่องให้เลยเห็นไหมพี่ซุ้มกอโซนเนื้อเดียวกันเลย นี่ดูซุ้มกอเนี่ยดูเนื้อเนี่ยแร่มะขามเป็นไงสวยไหม โอ้ปึ๊กเลยพี่เห็นไหมนี่กูพิกุลนะครับดูง่ายเลยนะในชุดเช้านี้ราคาเบาด้วย ปกติถ้านับรอบบ่ายๆก็น่าจะหลักพันนะฮะนี่เอาไปหลักร้อยพี่เอาไป ห้าร้อยบาทนะครับซุ้มกอพี่นี่ดูง่ายดิ เพิ่งได้มานะพี่นะนะครับเพิ่งได้มาในรอบเช้านะเอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็น เอ่อวัดบวร เห็นไหมวัดบวรเนี่ยพี่ เนี่ย ก้นถ้วยนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับกิ่งวัดบวรนะเอาห้าร้อยแล้วก็องค์นี้ องค์นี้จะเป็นชุดกิมตึง นะครับชุดกิมตึงครับพี่นับประคำรอบ ที่พระดูง่ายดีนะครับประคำรอบครับพี่ชุดกิมตึงนะ สุพรรณบุรี เอาห้าร้อยบาทนะชุดกิมตึง สุพรรณบุรีพี่นะครับพี่ๆท่านใดที่เก็บสะสมนะครับน่าจัดมากเลยองค์นี้เอาห้าร้อยบาท นะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นบ้านกลางนี่สุพรรณบุรีเหมือนกันเนื้อโซนเดียวกันเลยพี่ บ้านกลางนะครับอันนี้เลี่ยมเงินนะ ดูเขาเลี่ยมเห็นไหมมีเลี่ยมเว้า นะครับมีเลี่ยมเลี่ยมเว้ารับรูปนะครับอันนี้เนื้อสวย เข้าใจง่าย นะครับเนื้อสวยและเข้าใจง่าย เนี่ยเอาเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อแก้วพี่ตะกรุดใบลานบางปืนนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นี่ครับใบลานบางปืนนะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย อันนี้ดูง่ายดีพี่นี่เชือกเดิมเลยนะเนี่ย นะครับเอาเก้าร้อย ใบลานบางปืนเนี่ยพี่ราคาหลักร้อยไม่มีแน่นอนนะครับแบ่งให้ยามเช้าเลยเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยแล้วก็เหรียญ อันนี้เหรียญหลวงพ่อคงครับพี่ นะครับอ่าหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม นี่ ดูผิวพรรณเหรียญดิเห็นไหม นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเอาเก้าร้อย นะครับเก้าร้อยบาท แล้วก็พระปิตาองค์เล็ก นี่นะครับสายชลบุรี นะครับพี่พี่สายชลบุรีครับพี่นี่ดูเนื้อดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงเนี่ย เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับจิ้งจก นี่หลวงพ่อนายเนี่ยดูง่ายเลยพี่ไหมการแกะศิลปะ ความเก่า นะครับอ่ะการแกะศิลปะและความเก่า เอา เอาห้าร้อย เอาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่น้ำแม่น้ำคูนี้ดูง่ายดิ เห็นไหมพระชัดเจน นะครับหลวงปู่ทิม นะครับแม่น้ำคูพี่ แม่น้ำคูเก่านะครับ เจาะเดิมๆพี่ไม่มีถอดเห็นไหม เอาห้าร้อย นะห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ เนี่ยหายากพี่นี่ตัวจริงครับพี่พระร่วง นะครับซึ่งเป็นพระร่วงของ หลวงพ่อจ้อย นะครับเห็นไหม นี่ดูตรงนี้เนี่ย หลวงพ่อจ้อย เสาห้าพี่ปีหนึ่งหก โอ้โหนี่แท้ดูง่ายนะครับและน่าเก็บพิมพ์นี้ไม่ค่อยได้พบเจอครับพี่ส่วนมากเก็บกันหมดนะพื้นที่เก็บหมด นี่ครับหลวงพ่อจ้อยนะเสาห้าปีหนึ่งหก เป็นพิมพ์พระร่วงเนื้อตะกั่วครับพี่ แท้สวยดูง่ายเก้าร้อยบาทนะครับ เอ่อเหรียญพิน น้ำเหรียญพินขอบกระบอกครับพี่ กระไหลทองนะนะครับเออกระไหลทองนะขอบกระบอก นะครับด้านหลังก็เขียนว่าพุทธนิมิต กรุงมันตะเล สองสี่เจ็ดหนึ่ง เก้าร้อยบาทนะครับสองสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็มีองค์นี้ นะสำหรับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวครับพี่อันนี้แท้ดูง่ายนะครับดูดีขี่เต่าเลยนะครับเต่ามาเดิมๆเลยพี่ หลวงปู่หลิวนะ เนี่ย เต่ามังกรพี่หล่อโบราณนะครับอันนี้ตั้งหน้ารถนะรอยกาวยังอยู่เลยพี่ นะครับร่องรอยกาวยังอยู่เลยพี่ตั้งหน้ารถ เอาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทแล้วก็ตะกรุดหลวงพ่อทบครับพี่ นี่หลวงพ่อทบแน่นอนดูดิ เห็นไหมดูดินี่ตะกรุดลายธงชาติครับพี่นะครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงครับดูดิดูดูโลหะได้เลยเห็นไหมดูความแนบแน่นของขอบนะครับดูความแนบแน่นของขอบนะครับดูกระแสโลหะนะครับ โหนี้สุดสุดยอดแห่งความเขาเรียกอะไรความมัน นะครับ ลายธงชาติเนี่ยพี่นะครับแน่นปึก นี่ครับเออลายธงชาตินี่พี่นะแน่นปึก สามเอ่อลายธงชาติหลวงพ่อทบเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทพี่นะนะครับแล้วก็องค์นี้ นี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะครับรอยแขวนรอยใช้นะพี่นะร่องรอยชัดเจน นี่หลวงพ่อฉุย เห็นไหมพ่อฉุยพระคงคาราม เนี่ยหลวงพ่อฉุย นะวันนี้คือเอ่อเจ้าของเขาไม่ได้ล้างนะนะว่าอาจจะเปื้อนเหือเปื้อนใครนะติดมานิดหน่อยนะครับเอาสามร้อยนะครับถือว่าแบ่งปันในในรอบเช้านะครับแล้วก็อันนี้อะไรนะเป็นแพะนะพี่นะนะครับอันนี้เป็นแพะ นะครับอันนี้เป็นแพะครับพี่นะครับ อันนี้เป็นแพะนะดูดิ เนี่ยแพะ เห็นไหมนี่แพะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแพะอะไรแพะภูเขา
อันนี้ขาย
นะครับอันนี้เป็นแพะภูเขาเนี่ยดูแพะเนี่ย เห็นไหมแพะภูเขา นะครับเออนี่รอยจานเดิมด้วยนะ เห็นไหมแพะภูเขารอยจานเดิม นี่ครับพี่เห็นไหม แพะเดิมๆเลย นะแพะภูเขานะเนี่ยเห็นไหมเห็นรอยจานไหมเอาห้าร้อยนะครับไม่ค่อยได้เจอนะน่าจะเป็นเขี้ยวแกะนะนะครับน่าจะเป็นเขี้ยวแกะนะเอาเอาห้าร้อยบาทนะครับแพะภูเขานะเราไปได้นี่มาอันนึงพี่เป็นเขาตั้งไว้อะนะครับเออนี่เก่าจริงพี่นะครับดินเขาเรียกว่าพระสามขานะครับแต่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะนะครับพระสามขานะครับขนาดไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยพี่ดูดิ โอ้โหนี่ดินแบบมีดินอะไรติดเต็มหมดเลยพี่เขาขุดได้กันนะครับเออเขาขุดได้ไอเราก็อย่างว่าเลยพี่นะครับได้มาก็จัดให้เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยได้มาเราก็จัดให้เลยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า เอ่อสามขานะครับอ่าสามขานะครับเป็นพระบูชานะครับผมเอาเก้าร้อยพี่ คือมันเขาเรียกมันเดิมดีอะนะครับเออใครที่ชื่นชอบพระบูชาแต่ขนาดไม่ใหญ่มากนะดูดิไม่ได้ใหญ่มากประมาณสามนิ้วได้ไหม ไม่ถึงห้านิ้วอะนะครับเอา เก้าร้อยบาทนะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไว้ใช้ไงนะครับเพิ่งไปได้มาในรอบเช้านี่พี่นะครับเออขอให้มาเราก็จัดให้เลยนะครับเออขอให้มาเราก็จัดให้เลยแล้วก็หลวงปู่โตะ นี่ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับหลวงปู่โตะ เห็นไหมหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพี เนี่ย เห็นไหมหลวงปู่โตะ เนี่ย วัดประดู่ชิมพี เห็นไหมอันนี้ปู่โต๊ะนะเอาสามร้อยปู่โต๊ะ แล้วปู่โต๊ะแล้วมีพ่อพรม นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรมวัดช่องแค อันนี้เก่าพี่นะครับเออก้นระฆังเนี่ยดูเนี่ย เพิ่งได้มาในรอบเช้าดูเนี่ย นะครับนี่ก้นระฆังนะ นี่พี่ดูเลขสามดิ สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพรม นะครับหลวงพ่อพรมสามร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อพรมสามร้อยนะครับไปกันต่อนะครับสำหรับองค์ต่อไป พระท่ากระดานนะครับ โอ้พี่ดูเนื้อเนี่ย เนี่ย พี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพระท่ากระดานนะนะครับ เนี่ยสุดจริงๆนะสำหรับพระท่ากระดานนะ ท่ากระดานเอาเก้าร้อยนะครับโอ้นี้นี่เดิมๆเลยพี่ได้เดิมๆแน่นอนนะครับถ้ากระดานเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เหรียญนะไม่ได้เหรียญแบบ เรียกว่าอะไรเหรียญแบบเก่าๆนะพี่ดูเนี่ย พระครูธรรมสารนะพี่นะหลวงพ่อพิงค์ เนี่ยเหรียญแท้ๆเลยนะ ปีสามเจ็ด นะครับสองสี่หนึ่งศูนย์อะไรนะนะครับเนี่ยเป็นเหรียญที่เขาแขวนนั่นแหละนะครับผมก็เลยแบ่งมาเอาไปสามร้อยนะครับเผื่อท่านใดชื่นชอบพ่อพิงค์นะนะครับเออพ่อพิงค์นะเอาไปสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อพิงค์สามร้อยแล้วหลวงพ่อผางเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อาจจะเป็นปีหนึ่งเจ็ดหรือเปล่าพี่ใช่ไหมออกต่างวัดปีหนึ่งเจ็ดอ่ะ เนี่ย ให้พี่ดูดิหลวงพ่อผางนะครับเหรียญเดิมๆเลยเหรียญบ้านๆเนี่ยพี่ เนี่ย เอา สามร้อย นะครับสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทแล้วก็มีเอ่อระฆังนะครับอันนี้เป็นระฆังของหลวงปู่เหรียญ เนี่ย หลวงปู่เหรียญเนี่ยพี่ อาแท้ดูง่ายนะครับ เอ่อเป็นวัด วัดอรัญบูระอะไรนะหนองคายอ่ะนะปีสามเก้าอ่ะ เนี่ยรุ่นฉลองเจดีย์พี่เนี่ยวัดอรัญ บรรพตนะครับเนี่ยจังหวัดหนองคายพี่ สามร้อยบาทนะครับพอบางทีได้มามันก็จะเป็นแบบแบบแนวแนวเนี้ยพี่นะครับแล้วก็เนี่ยไปได้นี้มาชุดนึงเนี่ยเป็นชุดของแม่บุญเรือนนะ อันนี้เป็นสมเด็จหลังลูก นะครับเนี่ย สมเด็จนะพี่ หลังรูปถ่าย นะหลังรูปถ่ายคุณแม่นะเก่าจริงนะครับแล้วก็จะมีหอยเบี้ยนะเบี้ยหอยของคุณแม่ อ่าเป็นเบี้ยหอยนะครับเนี่ย นะครับหอยคุณแม่บุญเรือนนะพี่นะเบี้ยหอย นะครับเออเบี้ยนะพี่นะเป็นเบี้ยของคุณแม่บุญเรือนแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสีผึ้งหรืออะไรนี่แหละเนี่ยเขาเลี่ยมไว้อ่ะ น่าจะเป็นสีผึ้งนะใช่ไหมเนี่ยติดติดอยู่นะ มีทองด้วยนะครับเออน่าจะเป็นสีผึ้งครับพี่ น้ำน่าจะเป็นสีผึ้งนะชุดนี้เอาเก้าร้อย เก้าร้อยบาท นะครับ เก้าร้อยบาทแล้วก็นะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่ดูฐานแซมวัดระฆังเนี่ยแก่ตังอิ้วเนี่ยฐานแซมนะวัดระฆัง เห็นไหมพี่นะครับฐานแซมวัดระฆังแนวแก่ตังอิ้ว เอาสามร้อยบาทนะครับฐานแซมวัดระฆัง ซึ่งถ้าท่านใดอยากได้จัดได้จัดไปแล้วกันพี่ สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะพี่นะนะครับเราก็องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นเหรียญ นะครับอ่าองค์ต่อไปเป็นเหรียญครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อเกษม ปีหนึ่งห้า เลี่ยมเก่าหมดเลยพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับพ่อเกษมนะ สามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายแล้วท้ายสุดครับพี่นะครับในชุดนี้นะดูเนื้อเนี่ย องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อสำริด วัดสุทัศน์แน่นอนพี่นะแต่ยังหาแบบว่าปีลงไม่เจอนะครับยังหาปีลงไม่เจอครับพี่ เอาเก้าร้อยบาท อันนี้อันนี้ดูง่ายดีพี่นะเพราะกิ่งแบบนี้น่าใช้น่าน่าใช้แหละพี่ดูเนื้อได้เลย เห็นไหมเป็นพระกิ่งที่น่าใช้เลยพี่ เนี่ย เอาเก้าร้อยบาทนะครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ